มันเริ่มยัง เออ คือเราไปเจอคำถามหนึ่งอยู่ในเฟซเขาถามว่า ถ้าจับได้ว่าแฟนนอกใจสิ่งแรกที่ทำคืออะไรแต่ตากูมันจะลาไปนะช่างเถอะสิ่งแรกที่อันเราอ่านถูกป่าไม่รู้แต่เราจะแปะให้ทุกคนอ่านให้ให้ทุกคนอ่านเองนะว่าคอคุณเงียบเนี่ย แล้วมันเขาเขาเราคำหยาบนะ ถ้าจับได้ว่านอกใจเอ้ยเสียงปลาทอดแต่ไกลเลยถ้าถ้าจับได้ว่านอกใจจริงๆล่ะ เออมันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนบางคนก็อาจจะเลิกบางคนก็อาจจะอันอย่างอื่นเนาะแต่เราก็จะบอก จะบอกอ้อมออกเราจะถามเขาว่านอกใจทำไม เขาก็มีคนอยากมีคนอื่นก็บอกได้เราก็ได้เราก็ได้เดินจากไป มันก็ไม่มีอะไรมากมายแค่เดินจากไปไม่กี่ก้าวเดี๋ยวก็ได้คนใหม่ เออเราจะเล่าประวัติให้เราของเราให้ฟังนะคือแบบเรางงกับประวัติอันนี้ของเรามากเลยประวัติของเราอะคือแบบ ถ้ามีแฟนน่ะ จะมีคนมาจีบ ถ้าไม่มีแฟนจะไม่มีคนมาจีบ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไม่มีคนมาจีบเลย พอมีแฟนปุ๊บ บอกชอบกูเต็มเลย กูเศร้าเศร้าแย่เนอะทุกคน ถึงมันจะดีสำหรับบางคนก็แต่เรามันไม่ดีเลย ก็ทำตามสัญญาก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ว่างๆแล้วก็ไปเห็นในคำถามนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟัง ถึงมันจะไร้ประโยชน์ต่อทุกคนก็เถอะ ก็ไปแล้วนะ ให้หนึ่งขอบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้